สวัสดีครับจาก Hitech Microsystem นะครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องรีวิวนะครับกล้องรุ่นใหม่อันนี้เป็นสินค้าผลิตที่ประเทศเกาหลีเลยครับผมยี่ห้อ FineVu นะครับรุ่น นี่ครับ Gx300 ครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่องดูว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็มีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตเปิดเลยนะครับ โอเคนะครับ อันแรกก่อนนะครับมีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับคู่มือการใช้งานก็ค่อนข้าง ละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้เป็นกล้องที่สามารถดูผ่าน Wi-Fi ได้ฉะนั้นก็จะมีการอธิบายคู่มือการใช้งาน ที่เป็นแบบ Wi-Fi ด้วยข้างในนี้นะครับแอปการใช้งานนะครับอันนี้ก็จะเป็น Warranty Installation Manual แล้วก็ Warranty นะครับ ถัดมา นี่ครับ เป็นกล้องด้านหน้า นะครับสังเกตดู ดีไซน์ เล็กครับสวยมากเลยนะครับกระทัดรัดมากนะครับ ถัดมาด้านในนะครับมีอะไรบ้างขออนุญาตนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับเป็นกล้องด้านหลัง นะครับโอเคกล้องด้านหลังของ FineVu จะดีไซน์เป็นอย่างนี้ครับก็คือเป็นเหลี่ยมๆนิดนึงเล็กๆแล้วก็ติดเป็นกาว 3M นะครับกล้องด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับการดีไซน์ติดเป็นแบบกาว 3M เหมือนกัน นะครับ ถัดมานะครับมีแถมมีด้วยนะครับพิเศษคือกาว แบบ spare part นะครับแล้วก็ memory นะครับเป็นแบบตัวนี้เป็นของ Samsung นะครับที่แถมให้นะครับตัวนี้เป็นพวกตัวเก็บสายครับมีให้อยู่ประมาณ 4-5 อันนะครับสามารถเอาไปคลิปเก็บสายได้เลยนะครับ ที่เหลือนะครับอันนี้เป็นสาย power นะครับ สามารถต่อนะครับเป็น field tap นะครับ ทางทีมงานเราจะมีเป็น field tap แถมให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ต่อเข้ากับไฟ ACC นะครับกับไฟตัวแบตเตอรี่ได้เลยนะครับก็สามารถทำฟังก์ชันบันทึกขณะดับจอดรถได้นะครับ ถัดมาเป็นตัวสายครับ เป็นกล้อง ต่อเชื่อมไปด้านหลังนะครับสายตัวนี้ก็ยาวประมาณสักเกือบ5 เมตรนะครับก็สำหรับรถใหญ่ก็สามารถติด กล้องเชื่อมด้านหน้าด้านหลังกับกล้องตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูกล้องด้านหน้าว่าเขามีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูที่ material กันก่อนครับนะครับดีไซน์ของเขาจะเป็นดีไซน์ สีดำนะครับดำออกแนว ด้านๆนิดนึงนะครับ ผมว่าดีไซน์ก็ดูสวยนะครับ material ดูไม่ก๊องแก๊งเลยนะครับ เลนส์ด้านหน้านะครับ เป็นเลนส์ Sony Starvis ตัวใหม่ และเป็นแบบ Quad Core ด้วย นั่นหมายถึงเป็นเลนส์ 2K ครับ จะได้ภาพชัดกว่า Full HD นะครับ ประมาณเกือบเกือบ 40%เลยนะครับ ก็เป็นเลนส์แบบ 2K ใหม่นะครับ ส่วนปุ่มด้านหลังมีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้เป็นตัว GPS ครับ อันนี้ฐานตรงนี้เป็นฐานรับสัญญาณ GPS ทั้งหมดนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสายต่อ power อันนี้เป็นสายต่อกล้องด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นปุ่มนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มตัวนี้
ตัวนี้สามารถ ดับเสียงการอัดบันทึกภายในรถ หรือเปิดเสียงบันทึกภายในรถได้นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม manual ในการบันทึกภาพนะครับ อันนี้เป็นการปุ่มต่อเชื่อม Wi-Fi นะครับ ก็จะมีปุ่มใช้งานง่ายๆแค่นี้แหละครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับ รุ่นนี้นะครับเราแถม SD card ให้นะครับ 32 จิกนะครับ อันนี้เป็นของ Samsung นะครับ อันนี้แล้วก็ด้านหลังมีตีตา FineVu ด้วย นั่นหมายถึงว่าเขา partner กันเป็นทางการนะครับ แถมให้ 32 จิกครับ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นกล้องด้านหน้า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไมค์ไว้สำหรับการรับเสียงที่อยู่ภายในรถนะครับ ดีไซน์ก็ค่อนข้างสวยครับ เล็กมากเลย ถ้าผมว่าเปรียบเทียบกับ Thinkware หรือ Mio ตัวนี้ผมว่าเล็กที่สุดละ นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกล้องด้านหลังครับ เป็นดีไซน์ทรงกระบอกเล็กๆนะครับ ก็ดีไซน์สวยนะครับ โอเค ส่วนคุณสมบัติของตัวกล้องนะครับ กล้องตัวนี้มี Wi-Fi ด้วย นั่นหมายถึงท่านสามารถดูข้อมูลทุกอย่างนะครับ ตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันได้หมดเลยนะครับ มี GPS มี Wi-Fi built-in นะครับ และตัวนี้มีโหมดที่เป็น HDR โหมดด้วย ฉะนั้นตอนคืนจะได้ความสว่างที่สว่างพิเศษ เพราะว่าเขามีทั้ง HDR เขามีทั้ง Sony Starvis และยังมี Auto Night Vision ของทาง FineVu ด้วยนะครับ และยังมีฟังก์ชันพวก ADAS ก็คือฟังก์ชันขับรถออกนอกเลน ขับรถจะไปชนคันหน้า อะไรพวกนี้มีให้หมดเลยนะครับ และ CPU ตัวนี้ก็เป็น CPU ตัวที่แรงด้วยนะครับทำให้การอัดภาพเนี่ยอัดภาพได้ดีเลยนะครับ สำคัญ กล้องเป็นกล้อง 2K ครับ ภาพชัดมากนะครับ ดีไซน์ตัวเล็กสวย ถามว่าราคาแรงไหม ราคาไม่แรงครับ ราคารวมติดตั้งอยู่ที่ 8,900 บาทเองนะครับ เป็นกล้องหน้าหลังพร้อมบริการติดตั้งในราคาที่ 8,900 บาท ไม่แพงเลยนะครับ รับประกันตัวสินค้าถึง 2 ปี นะครับ ครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นการเปิดกล่องรีวิวตัวกล้องของเกาหลีนะครับยี่ห้อ FineVu นะครับรุ่น Gx300 ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ